กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
กลับมาแล้วครับคุณยาย ยายครับ
อ้าวหนุ่มน้อยหมวกแดง เฮ้ย ทำไมวันนี้ใส่สีเหลืองล่ะลูก
วันนี้คุณยายเสียงแปลกๆหรือเปล่าครับ
อ๋อ พักกันวันที่ยายเจ็บคอน่ะ
อันนั้นหูเหรอครับ
อ๋อ
คุณยายไม่ได้ตัดเล็บเหรอครับ
อ๋อ
วันนี้คุณยายจมูกยาวจังเลยครับ
เผอิญได้กลิ่นของที่หนูเตรียมมาน่ะจมูกมันก็เลย
เฮ้ย ไม่ใช่คุณยายนี่ เอาคุณยายไปไว้ไหน
อย่าปล่อยให้ฉากจบกลายเป็นฉากเจ็บ
วันนี้คุณยาย
เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propoliz Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอระคายคอ
อืม ชุ่มคอ
โห เสียงใสจังเลยครับคุณยาย
ข้าขอโทษด้วยนะที่หลอกเจ้า คุณยายตัวจริงของเจ้า อยู่ในตู้เสื้อผ้าน่ะหนุ่มน้อย
คุณยาย
เฮ้ยหนูน้อยหมวกแดง
ขอบคุณที่บอกความจริงกับฉันนะเจ้าหมาป่า งั้นเราจากกันด้วยดีนะ
งั้นบ๊ายบายนะ
เปลี่ยนตอนจบให้ไม่ต้องเจ็บอีกต่อไป Propoliz Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอ จัดจำหน่ายโดย Tman Pharmaceutical